ช่วงนี้อากาศหนาวเขาก็มานอนแอบนอนบนโต๊ะตรงนี้ หืมไม่ไปนอนในสวนคะ มันเป็นยังไงคะต้องมานอนเฝ้าฉันเนี่ย หืมจับมือกันหน่อย จับมือกันหน่อยได้ไหม จับมือกันหน่อยได้ไหมคะ ทำเป็นเล่นตัว ทำเป็นเล่นตัว จับมือแม่หน่อยได้ไหมคะ โอ้โหทำเป็นแมวเมิน ไม่สนใจจริงๆหรอ หืมสนใจหน่อยได้ไหมคะ สนใจหน่อยได้ไหมคะโอ้โหทำเป็นนอนตัวงอ โอ้ยนอนนอน ทำเป็นนอนตัวงอ หืมหืม ยังไงคะ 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 เขาก็มานอนเฝ้าตรงนี้ มานอนเฝ้าแม่ตรงนี้ หืม นอนเฝ้าแม่ตรงนี้เลยเหรอ ใครให้เธอมานอนบนโต๊ะเนี่ยจะโดนนะเนี่ย หืม มานอนตรงนี้ ขอจับมือหน่อยได้ไหมขอจับมือเธอหน่อยได้ไหมคะ ขอจับมือหน่อยได้ไหมคะ จับมือแม่หน่อยได้ไหมคะอืมจับมือกันหน่อย จับมือกันหน่อย จับมือหน่อยเออจับมือ รักกันรักกัน ไม่ต้องอายรักกันรักกันจับมือข้างนี้ จับมือแตะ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  แตะมืออ๋ออ๋อแตะแตะมือแม่หน่อยแตะแตะ แตะมือแม่หน่อยค่ะแตะแตะแตะ แตะแตะแตะเอ้ย แตะแตะแตะ แตะแตะหน่อยได้ไหมคะ
โอ้โหมันใช่ที่นอนไหมคุณเนี่ย หืม ดูค่ะมันใช่ที่นอนไหมคะเนี่ย หืมมันใช่ที่นอนไหมคะคุณ ไหนดูหน้าหน่อยสิ มันใช่ที่นอนไหมเนี่ย หืม ตัวดำปิดปีเนี่ยมันใช่ไหมที่นอนไหมคะ หืม
ขอจับมือเธอหน่อยได้ไหม จะจับมือหน่อยได้ไหม อาจับแก้มหน่อยได้ไหมคะ ไหนดูสิเงยหน้าหน่อยได้ไหม จับมือหน่อยได้ไหมคะแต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 ะรักกันรักกัน รักกันจับมือหน่อยค่ะ จับมือหน่อยค่ะ จับมือกันหน่อยอืมจับมือหน่อยอุ้ย ดูสิมือเขาอย่างนี้ โอ้โห อืม